สนับสนุนโดยนม UHT and Lean Go Bones Active โปรในตำนาน
คุณผู้ชมครับโปรในตำนานวันนี้นะครับมิกมาที่นี่เลยครับศาลเจ้าพ่อเสือครับมากราบขอพรให้กับตัวเองแล้วก็ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนรายการลิ้นติดโปรของเรานั่นเองระแวกนี้นะครับเขาบอกว่ามีอยู่1ร้านครับเรียกว่าก็อาจจะเปิดมาไม่นานสักเท่าไหร่หรอกก็แค่92 ปีแค่นั้นเองครับคุณผู้ชมร้านที่มิกพูดถึงนะครับเป็นร้านอาหารไทยเก่าแก่ครับมีชื่อว่าโภชน์สภาคารนั่นเองอยากรู้มากเลยครับเขาเปิดมาได้ยังไงตั้ง92 ปีแล้วเมนูอะไรของเขาที่เด็ดอยู่มาได้นานขนาดนี้ถ้าพร้อมแล้วไปชิมกันเลยครับ
ร้านโภชน์สภาคารหรือที่รู้จักกันในชื่อร้านกุ๊กสมเด็จชายร้านอาหารรสชาติไทยแท้ที่เปิดมาตั้งแต่พุทธศักราช 2467 ส่วนการเดินทางมาที่ร้านถ้ามาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงมาทางสี่แยกคอกวัวจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนตะนาวผ่านวัดมหันนภารามและผ่านศาลเจ้าพ่อเสือมานิดนึงร้านจะอยู่ซ้ายมือก่อนเข้าถนนบำรุงเมืองส่วนที่จอดรถให้จอดตรงข้างๆศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ
ตอนนี้นะครับมิกนั่งอยู่กับคุณนายครับผู้จัดการร้านนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามก่อนเลยชื่อนี้แปลว่าอะไรครับ
แบ่งเป็น3คำนะคะโภชก็คือโภชนาค่ะ
ครับ โภชนา
ค่ะ สภาก็คือสภาที่ประชุมคารก็คืออาคารรวมเป็นอาคารที่ประชุมของอาหารของโภชนาการ
ครับ โอ้แล้วร้านนี้สรุปแล้วมีอายุมาตั้งกี่ปีนะฮะ
93 ปีค่ะ
ร้านโภชน์สภาคารเป็นร้านอาหารไทยแท้ๆ อยู่คู่เสาชิงช้าและถนนตะนาวมานานแสนนาน แต่ก่อนรู้จักกันในชื่อร้านกุ๊กสมเด็จชาย เนื่องจากคุณฮงภวนันท์ผู้ก่อตั้งร้านนี้ เคยประจำห้องเครื่องในวังของสมเด็จพระบรมวงศ์เจ้าฟ้ายุคนทิคำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศ ซึ่งได้สูตรมาจากห้องเครื่องต้นของพระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมพระสุทธาสินีนาถพระอัครชายาเธอ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง
ตั้งแต่สมัยเมื่อ 93 ปีที่แล้วกับสมัยนี้มีเมนูอะไรที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรา
ค่ะ
ที่ยังอยู่ในเมนูบ้าง
มีเป็นหมี่กรอบค่ะแกงจืดลูกลอกค่ะ
ครับ
แล้วก็แกงส้มชมไข่ค่ะสามเมนูนี้จะดังมากโดยเฉพาะลูกลอกเนี่ยคือหาทานลำบากแล้วเพราะว่าทำยากแล้วก็หมี่กรอบเนี่ยที่ร้านจะพิเศษตรงใส่ส้มซ่าค่ะซึ่งส้มซ่าก็จะหายากเหมือนกันทานร้านอื่นไม่แน่ใจว่าเขาใส่หรือเปล่าใช่ค่ะที่นี่จะกลมกล่อมใช่ค่ะ
ฮะ ครับ อาจจะได้แต่ความหวาน ไม่มีรสอมเปรี้ยวลึกๆอ่ะงั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่าไหมครับ
ค่ะ
มิกควรจะเริ่มที่เมนูไหนฮะ
แนะนำเป็น
มีกรอบ
มีกรอบค่ะ
มีกรอบ รสชาติเข้มข้นครบเครื่อง3รส ด้วยส่วนผสมทั้งส้มซ่า น้ำมะขามเปียก และใส่ผิวมะกรูดลงไปด้วย เพื่อให้กลิ่นหอม เวลาสั่งจะผัดใหม่จานต่อจาน เป็นอีกเมนูที่กินง่ายและเป็นที่ชอบของใครหลายๆคน
หูยังกรอบอยู่เลยกุ๊บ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 คุณผู้ชมได้ยินป่ะครับ แค่อยู่ใกล้ๆก็หอมแล้วครับคุณผู้ชมมีกระเทียมดองเนาะ
ค่ะแล้วก็จะมีผิวส้มซ่าค่ะ
ผิวส้มซ่าใส่อยู่ในนี้ใช่ที่เราเห็นสีส้มๆนี่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เส้นหมี่ยังกรอบอยู่เลยครับคุณผู้ชมแต่มีความหนึบในตัวกลิ่นส้มตามมา อมหวานแค่นิดเดียวแบบที่ชอบเลย อร่อยมากอ่ะอันนี้นี่คือมีมาตั้งแต่สมัยไหนนะฮะ
สมัยเปิดร้านแรกๆเลยค่ะ
พงวารีทีละคำ เมนูชื่อแปลกแต่รสชาติอร่อยเกินห้ามใจ ในจานเป็นปลากระพงทอด ซึ่งร้านเลือกปลากระพงที่สดใหม่ นำมาแล่เป็นชิ้นพอดีคำ แล้วนำไปชุบแป้งทอดกรอบ วางหน้าด้วยผักคะน้าหั่นซอยทอด ทานกับสลัดครีมมะนาว รสชาติเปรี้ยวกำลังดีเลยล่ะค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ปลากระพงนี่กรอบกรอบคะน้าที่เขาไปทอดมันก็กรอบแล้วมาเจอซอสมายองเนสหน่อยนึงเนาะมันจะมีความหวานเปรี้ยวนิดๆแล้วก็มาตัดด้วย รสของกลีบมะนาวหน่อยนึง
มะนาวใช่ค่ะ
มันทำให้หอมอยู่ในปากแต่พอเคี้ยวเสร็จกลิ่นปลายังอยู่ในปากอยู่เลยอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิครับว้าว
แกงส้มชะอมทอดกุ้งสด เมนูแกงส้มครบรสแท้ๆของไทย ที่ใช้พริกแกงโขลกเองมาพร้อมกับกุ้งสดตัวโตๆ และไข่ชะอมทอดหั่นเป็นชิ้นๆเต็มชาม รสชาติเข้ากับน้ำแกงส้มกำลังดี จะซดกี่ทีก็อร่อย
นะครับคุณผู้ชม ปลาพอหูน้ำข้นมากอ่ะ คุณผู้ชมครับ มันไม่เหมือนแกงส้มทั่วไป รสชาติจัดจ้านนะแต่มันเหมือนมีอะไรเพิ่มมาอีกนิดนึง
อย่างแรกที่ร้านจะใช้น้ำตาลที่เป็นเจ้าประจำค่ะ อย่างที่สองคือที่ร้านจะใส่หัวกระชายลงไป
อ๋อ
ไม่มากและไม่น้อยเกินไปค่ะ
มันเลยกำลังอมหวานแบบนุ่
ใช ใช่
มๆไม่ใช่หวานแหลม
ไม่ค่ะ
เป็นแกงส้มที่แบบว่าทานแล้วทานได้เรื่อยๆ คือรสชาติจัดจ้านนะแต่ไม่ใช่จัดจ้านที่แบบว่าทานแล้วต้องหิวน้ำตามอ่ะ มันคือ ความจัดจ้านคือมาจากเครื่องที่เขาใส่ทั้งหมด มันเลยแบบ ทานแล้วสดชื่นแต่ได้รสชาติอย่างเต็มที่โอ้
ไข่เจียวตะไคร้ เมนูไข่เจียวสมุนไพรที่ทางร้านใช้น้ำมันใหม่ทอดเสมอ เพื่อให้ไข่เจียวฟู กรอบ ด้านในแทรกด้วยตะไคร้ซอย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หอมอร่อยจนต้องยกนิ้ว
ทำไมถึงเอาตะไคร้มาใส่ในไข่เจียวจ๊ะ
เพราะว่าตะไคร้ส่วนใหญ่คนไทยจะ ชอบใส่ในพริกแกงหรือไม่ก็จะได้แค่กลิ่นนะคะของตะไคร้อะค่ะไม่ได้ทานเล่นๆไม่ได้ทานอะไรอย่างนี้มากมาย
ครับ ครับ อ๋อครับ
เราก็เลยเอาตะไคร้ที่เป็นสมุนไพรของบ้านเราเนี่ยค่ะใส่ลงไป ในไข่เจียวแล้วก็จะมีความหอมในรูปแบบที่ค่อนข้าง
เป็นเอกลักษณ์มาก
ใช่ค่ะ
มีเนี่ย แปลกมากคุณผู้ชมคือกลิ่นไข่เจียวแต่มีกลิ่นตะไคร้แบบเบาๆผสมมา
เป็นเมนูใหม่นะคะ
อร่อยมากมันหอมเหมือนทานไข่เจียวแล้วสดชื่นนะเคยเจอป่ะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ ขอลองอะไรหน่อย เอาไข่เจียวตะไคร้ทานกับแกงส้มอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
มันจะได้ความหอมของไข่เจียวเพิ่มเข้าไปนะครับจาก ชะอมไข่แล้วมีกลิ่นตะไคร้ตามมาลึกๆแต่ยังได้ความหอมของความเป็นแกงส้ม รสชาตินัวๆอยู่ในปาก
แกงจืดลูกรอก แกงจืดโบราณที่มีการทำหลายขั้นตอน ตั้งแต่การล้างไส้อ่อนหมูให้สะอาด ก่อนใช้ไข่ที่ตีจนเนียนใส่ลงไปในไส้ แล้วเอามาต้มจนสุก ตัดเป็นแว่นๆ ก่อนนำมาปรุงกับแกงจืด ตอนปลายหัวท้ายจะบาน ตรงกลางเป็นร่อง ลักษณะคล้ายรอกจึงเรียกลูกรอก ให้ได้รสชาติกลมกล่อม สดร้อนๆคล่องคอ ใครได้กินเป็นต้องติดใจ
ต้องทานลูกรอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลิ่นหอม ลูกรอกดีมากความนุ่มกำลังพอดีมีความหนึบตรงกลางพอดีเป๊ะคุณผู้ชมครับเคยไปทานตามร้านอาหารทั่วไป กับทานที่บ้านเหมือนแบบคุณย่าคุณยายคุณแม่ตั้งใจทำให้เราทานป่ะเนี่ยที่เนี่ยเป็นอย่างนั้นกลมกล่อม อันนี้นี่คือที่ว่าซดได้ทั้งวัน
ใช่ค่ะ
ยำมะเขือเปราะหมูย่าง เมนูยำรสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทย โดยใช้เนื้อหมูย่างดีนำมาย่างให้นุ่มๆ และหั่นเป็นชิ้นๆ คลุกเคล้ากับมะเขือเปราะสไลด์ และเครื่องยำรสชาติแซ่บ บอกเลยว่ากินแล้วจะวางช้อนไม่ลงเลย
ทำไมถึงเอามะเขือเปราะมารวมกับยำหมูครับ
คนทั่วไปจะไม่ทานมะเขือเปราะกันแล้วทีนี้มะเขือเปราะเนี่ยถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนเป็นยำนอกจากแกงแล้วลองเปลี่ยนเป็นยำดูมันอร่อยนะคะ
จริงเหรอครับใครบอกฮะ
ใช่ บอกเองค่ะ
โอเค ไม่ได้โกหกครับคุณผู้ชม
มันจะมีความกรึบๆอยู่ข้างใน
มันมีความกรุบ ขึ้นมาทันทีแล้วมะเขือเปราะมันมีคุณสมบัติที่ดีโดยการดูดน้ำตัวน้ำยำเข้าไปอยู่ในตัวเขาหมูก็นุ่ม กัดมะเขือเปราะมันจะกระจายน้ำยำออกมาในปากเราเองคุณนี่มันอัจฉริยะชัดๆเลยฮะคุณนาย ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับ
สี่กั๊กเสาชิงช้าค่ะบนถนนตะนาวค่ะ
เช่นเดียวกับศาลเจ้าพ่อเสือนั่นเองอยู่ตรงสี่แยก
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
มาเลยนะครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้นะครับที่ตั้งอยู่ข้างหน้ามิกที่มิกได้ดื่มด่ำกับความอร่อยไปเป็นของคุณผู้ชมได้นะครับจ่ายเพียงแค่3 บาทเท่านั้นกติกาเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
กติการ่วมสนุกชิงโปรในตำนาน ง่ายๆ แค่แชร์โพสต์ร้านในตำนานประจำสัปดาห์จาก Facebook ลิ้นติดโปร ก็มีสิทธิ์รับไปเลย gift voucher รับประทานอาหารทุกเมนูที่พี่มิกกินในวันนี้ จ่ายเพียง 3 บาทจากร้านโภชน์สภาคาร1รางวัลค่ะ